เคครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox อีกแล้วกันนะครับ
ซื้อคอมทีเป็นชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงบางที
เสียงมันเข้า
อืม
โอเคครับมา
ทำตัวดีพอแล้วเหรอจะซื้อคอม
อ้าวก็พ่อสัญญาว่าพ่อจะซื้อให้แล้วอะ
อืมทำตัวดีๆขึ้นหน่อย
โอเคครับเดี๋ยว
ไม่ใช่ได้ของแล้วก็จบ
ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมกำลังจะเล่น map อะไรดี ซึ่งผมไม่เล่น map กากๆแน่นะครับ
งานบุญงานบ้านอะไรก็ทำเพิ่มเติมหน่อยเผื่อจะได้ การ์ดจอเพิ่มไง
เสียง
อ้าว อัดคลิปอยู่เหรอ
โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map กินขนมตอนตี 4อีกแล้วนะ ผมจะมาเล่นให้ดู2 ending นะครับ ending ที่ผมยังไม่ได้เก็บนะ โอเค งั้นไปกันเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับ จุดจุดจุดอะไร กาซาโฟนะครับ Get a snack โอเคมาแล้วครับ
วันนี้แม่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงไปกินข้าวที่โรงอาหาร
เสียงเขา
แม่ก็เลยติดเงินแม่ค้าไว้ อ้าว มันอัดไกลๆสิมันแม่คุยสิก็ได้ยินเสียง
โอเคครับ ผมจะเก็บติ๊กก่อนเลยนะครับ พอเปิดเข้ามาก็จะเจอรูปแมวหน้า ไอ้มีมเนี้ย นั่นแหละ Father Picture อีกแล้วนะ เป็นพ่อรูปนี้อีกแล้ว ไอ้ Father Picture เนี่ย ถ้าผมปลุกพ่อนะครับ อีก ending อีกอันนึงก็คือผม จะต้องกินขนมใช่ไหม แล้วผมก็มานอนแล้วพ่อก็จะดักตีผมนะครับ เราไปทำ ending chips กันดีกว่า กินขนมเลยนะครับ กินแบบไม่มีถุงด้วยครับทุกคน
ต่อไปมันจะแล้งแล้วแม่ฟังข่าวฝนไม่มีแล้ว
โอเค คราวนี้เราก็จะไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าพ่อดักตีเราอยู่ Father Picture เนี่ย you walk up me ฉันได้ยินเสียงแกเปิดประตูแล้วก็กินขนม โอเค เดิน ending chips ไปเลย
อืม อันนี้มันฉากอิเรนูนี่หว่า
Dead got mad
ตึกอิเรนูขายของอ่ะ
เรามาเล่นอีก ending หนึ่งกันดีกว่านะครับ โอเคครับ คืออีก ending นึงเนี่ย คือผมอาจจะไปทำ breakfast เว้ย เพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะ ผมไอ้นี่ใช่ไหม ผม ทำไข่ทอดไว้แล้วผมก็ไปซื้อน้ำส้มแล้วไฟมันไหม้เว้ย แล้วคราวนี้ผมว่าผมจะไม่พลาดนะครับ ผมก็ต้องรีบเก็บตังค์ ไปก่อนแบบเร็วๆ speed run เลยนะครับ ต้องเก็บติ๊กเก็บติ๊ก จะเป็นต้องมีเงินเก็บเอาไว้นะครับ48ละ โอเคครับ โอเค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  Meet yourself คืออะไร โอเค ผมมาซื้อน้ำส้มก่อน ปึ๊บ แบบนี้ แล้วนั้นผมก็จะเข้าไปในร้านนะครับ เก็บติ๊กตรงนี้ด้วย ผมเข้าไปในร้านเสร็จนะครับ ผมก็จะหยิบติ๊ก เอ้ย หยิบไข่ แล้วก็เอาไข่ไปวางนะครับ please item ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มอยู่ไหน Punch it เฮ้ย please item เยอะนี่ไง แล้วก็ทอล์กไปเลยนะครับ แน่ใจเหรอว่าจะซื้อไข่ราคา 25 บาทเลยนะ คุยกับฉันเพื่อเป็นการตกลงอีกครั้ง เอาโอเค โอเคครับ โอเค โอเค ต้องรีบทำไข่ดาว ลงคลิป4 นาทีแล้วเหรอเนี่ย มันผ่านไปเร็วจังเลย โอเค ผมก็จะ
เจจำเรือจักรีนฤเบศรที่เจไปเที่ยวได้ไหม เรือลำใหญ่ๆอ่ะ
โอเคครับ ผมจะเปิดแก๊สออกไปนะครับ แล้วผมก็จะดาวไข่ไปนะครับ ได้เรียงวะ เร็ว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 ผมมีเวลาไม่มากนะครับ โอเค สุกแล้ว ปิดได้ โอเค หยิบไข่มา ก็จะไปซื้อน้ำส้มนะครับ เร็ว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 5 นาทีครึ่งแล้วนะครับ ผมต้องเล่นแบบ speed run นะ speed run speed run เร็ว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  orange นี่จะบอกว่าจะซื้อน้ำส้มราคา30 บาทเลยนะ คุยกับฉันอีกทีเพื่อการตกลง
เตรียมชุดว่ายน้ำเลยลูก
โอเคครับ ก็จะไปนี่นะครับ คลิป6 นาทีแล้วเหรอ
ต้องมีแว่นตานะ
โอเคครับ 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 เคเคเค เร็วเร็ว งอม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 นะครับ Perfect breakfast โอเคสำหรับผมก็จะเล่นให้ดู2 ending นะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย